จำขึ้นใจ ณิชาช็อกโดนซึ่งหน้าไม่เหมาะจะเป็นนางเอก Woody Interview วันนี้มาพร้อมกับนักแสดงสาว ณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนาวณิชที่จะมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญาช่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตที่ทำให้รู้สึกเครียดมากเล่าเหตุการณ์สุดช็อกจำฝังใจโดนคอมเมนต์แรงต่อหน้าว่าไม่เหมาะสมเป็นนางเอกอีกทั้งยังเจอกระแสวิจารณ์หนักจนเกือบไปต่อไม่ได้ ช่วงที่มีกระแสเกี่ยวกับการไม่ต่อสัญญาช่องตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ณิชา เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆในชีวิตเหมือนกันค่ะที่ตัดสินใจไม่ได้ต่อสัญญากับช่องแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะแค่เราอยากจะลองขยับออกมาแล้วดูงานอะไรที่มันกว้างขึ้นที่เป็นอิสระมากขึ้นแต่ว่ากับช่องเราก็ยังโอเคยังมีความสุขดีอยู่มากๆการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่เป็นจุดเปลี่ยนในตอนนั้นอารมณ์ความรู้สึกเป็นยังไง ณิชา จริงๆไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่าเป็นช่วงที่เครียดมากๆด้วยความที่เราอาจจะไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงที่ต้องตัดสินใจกับชีวิตของตัวเองที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ช่องมานาน10 ปีถ้าไปตรงโน้นจะเป็นยังไงสิ่งอะไรมันจะเกิดขึ้นเหมือนกังวลอนาคตเหลือเกินในตอนนั้นเป็นความเครียดที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนี้แต่พอผ่านมาได้ก็รู้สึกว่าเป็นความเครียดที่ดีจังเลยแปลกมากค่ะคือรู้สึกว่าดีแล้วที่เครียดหมายถึงว่าเพราะมันคือการตัดสินใจเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งคงไม่แปลกหรอกที่เราจะเครียดกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เราไม่ได้สตรองจนไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหมือนประสบการณ์ใหม่ในชีวิตมากๆที่ทำให้รู้ว่าความเครียดไม่ได้เลวร้ายเสมอไปการที่เราใช้เวลากับการคิดทบทวนไปมาตอนนั้นเราอาจจะเครียดแต่พอผ่านมาได้รู้สึกว่าเราจะไม่เสียใจทีหลังแล้วเพราะเราทบทวนมันมามากที่สุดแล้วคือมันเป็นวัฏจักรหนึ่งความไม่แน่นอนคือเรื่องปกติก่อนที่จะมาเป็นนางเอกภาพนี้เคยอยู่ในหัวเราไหม ณิชา ไม่เคยค่ะเป็นสิ่งที่ไกลมากอาจจะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายแสดงออกตั้งแต่เด็กด้วยค่ะแต่การที่ได้ลองเข้ามาเริ่มเล่นละครเป็นบทรับเชิญบทอะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีก็เลยเริ่มเห็นภาพชัดมากขึ้นเรื่อยๆมีคอมเมนต์ไหนที่เราจำขึ้นใจเลย ณิชา ช่วงแรกที่เข้ามาก็มีหลายกระแสมากเลยแต่ว่าอันที่จำขึ้นใจจริงๆเป็นคอมเมนต์จากการพูดของคนมากกว่าไม่ใช่คอมเมนต์ในโซเชียลเป็นการพูดที่เขาเดินมาพูดต่อหน้าเราซึ่งเขาเดินมาพูดประมาณว่าถ้าเป็นอย่างนี้เป็นนางเอกไม่ได้หรอกแล้วหนูช็อกมันคืออะไรตอนนั้นเราเพิ่งเข้ามาน่าจะอยู่ประมาณม.5 ม.6 พอเจอสิ่งนี้เลยงงนิดหนึ่งว่าสถานการณ์นี้มันคืออะไรแล้วที่เขาพูดถ้าเป็นแบบนี้เป็นแบบไหนอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่จำขึ้นใจที่สุดเลย หลังจากวันนั้นเราไปต่อยังไงกับคำพูดที่มันทำให้เราเจ็บ ณิชา ก็นอยไปประมาณหนึ่งด้วยความที่เราอาจจะไม่เคยเจออะไรแบบนี้ในชีวิตด้วยก่อนหน้านั้นเราก็แค่เป็นนักเรียนเรียนหนังสือแต่พอเราเข้ามาทำงานกลายเป็นว่าเราเจอสิ่งนี้แต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าวันนี้ยังเป็นไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวยอจะลองทำดูมันก็เหมือนเทิร์นไปอีกแบบหนึ่งเพราะก็ไม่รู้ว่าจะนอยกับสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรก็เปลี่ยนมันมาเป็นแรงผลักดันเราแล้วกัน เรื่องที่ได้บทเรียนมากที่สุดในชีวิตที่ผ่านมาคืออะไร ณิชา จริงๆเยอะค่ะเรื่องคอมเมนต์เรื่องคำพูดคนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ณิชาว่าคนที่เข้ามาในวงการหรือคนที่อยู่ในสังคมตรงนี้อาจจะต้องมารับมือเหมือนกันเพราะว่ามันมาจากหลายทางมากกเลยค่ะเป็นเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวและเข้าใจความเป็นมนุษย์แบบนี้มากขึ้นเคยอยู่ในมุมที่ไม่เข้าใจทำงานไม่ได้เลยเราแคร์แต่คำพูดของคนอื่นแล้วก็เอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินตัวเองด้วยซ้ำตอนนั้นก็ทำงานไม่ได้สภาพจิตใจแย่มากความมั่นใจหายไปหมดเลยกลัวไม่ถูกใจคนนั้นกลัวไม่ถูกใจคนนี้จนมาวันหนึ่งช่วงนั้นเล่นละครเรื่องสามใบไม่เท้าโดนคอมเมนต์เยอะมากแต่ว่าต้องขอบคุณกองกองนั้นเลยที่พี่ๆทุกคนสนับสนุนเราเต็มที่จำได้ว่ามีคำพูดหนึ่งที่เปลี่ยนทำให้เป็นเราอย่างทุกวันนี้เลยก็คือมีพี่ผู้ช่วยผู้กำกับชื่อพี่กอล์ฟค่ะเขาเห็นสภาพหนูคงแย่มากตอนนั้นดูเศร้าอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าณิชามานั่งคุยกันหน่อยไหมเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเราก็เล่าให้ฟังเขาก็พูดว่าให้ลองตั้งสติลองมองภาพให้กว้างขึ้นนะแล้วก็แทนตัวเองเหมือนเป็นที่กรองน้ำทุกคอมเมนต์ที่เขาโยนลงมาต้องกรองให้ได้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์กับเราหรือเปล่าสิ่งนี้ปรับปรุงได้ไหมหรือสิ่งที่เขามาว่าเราไม่สวยแต่เราพอใจหรือยังกับสิ่งที่เป็นต้องแยกให้ดีว่าอันไหนเอามาติเพื่อก่อหรือว่าอันไหนที่มันไม่มีประโยชน์เลยจริงๆเขาก็สอนให้หนูแยกระบบความคิดได้โอเคพอเจอมันก็นอยอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมาตั้งสติให้ได้ว่าเขาคอมเมนต์อย่างนี้มาเรายังแสดงไม่ดีต้องปรับตรงนี้อันนี้มีประโยชน์งั้นไม่ต้องนอยพัฒนาตัวเองแต่ว่าอันนี้ที่บอกว่าเราไม่สวยก็เราประมาณนี้ทำอะไรไม่ได้ก็คงไม่อยากไปทำศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าเพื่อให้ทุกคนชอบงั้นก็ช่างมันเหมือนฝึกระบบความคิดนี้มาเรื่อยๆเลยเปลี่ยนมาเป็นเราทุกวันนี้ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายค่ะแต่พอทำได้แล้วเราเบาขึ้นเยอะในชีวิตของคนไม่มีวันรู้หรอกว่าอะไรมันจะคู่ควรกับตัวเราเองจนกระทั่งเราได้ลองทำนิชาใช่ค่ะต้องรู้จักตัวเองให้มากๆด้วยค่ะถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับเราไม่ใช่คนอื่นบอกว่าเหมาะด้วยเราต้องตอบให้ได้ว่าอะไรคือเราต้องลองไปเรื่อยๆและฟังตัวเองให้มาก